United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สนุกลุ้นมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเรา ที่ยังคงอัดแน่น และจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แกรมซูเนต commentator ตัวตึงออกปากชี้บรูโน่ เฟร์นันเดส มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสว่าไม่สมควรได้รับตำแหน่งกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากไม่มีความเป็นผู้นำเอาเสียเลย โดยเขาได้กล่าวว่าชัดเจนเลยว่าเขาไม่ใช่ผู้นำ ใบหน้าของเขาไม่ได้แสดงถึงความเป็นผู้นำเลย และทัศนคติของเขาเอง ตอนที่เขาตกเป็นรองในเกมลิเวอร์พูล3-0 มันทำให้เขาตกใจมากผมบอกไปแล้วว่าคุณไม่อยากสุงสิงกับเขา เขาไม่เคยหยุดโวยวาย แม้จะมีคำสรรเสริญเฟอร์นันเดสก็ตาม ทั้งๆที่ตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คุมเกมได้อยู่นะ เฟอร์นันเดสเองมีความเป็นสตาร์เมื่อคุณมีผลงานดี เมื่อคุณนำหน้า ตัวเขาเองก็สร้างสรรค์เกม เขามีความสามารถอย่างแท้ทรู แต่เขาแสดงให้เห็นอีกด้านหนึ่งในตัวเขา เกมที่แพ้ลิเวอร์พูล7-0 ในวันนั้นที่แอนฟิลด์ซึ่งไม่มีความน่าประทับใจเอาเสียเลย ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสิทธิ์จะมองข้ามในตอนนี้ เพราะเขาจะนำพาทีมก้าวไปข้างหน้าได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอปากเปล่ามูลค่า 60 ล้านปอนด์ขอซื้อตัวรามุส ฮอยลุนจากอาตาลันตาแบ่งเป็นค่าตัว 50 ล้านยูโร บวก add-on อีก 10 ล้านยูโร แต่อาตาลันตายืนยันแล้วว่าต้องได้อย่างน้อย 70 ล้านยูโร ซึ่งทางเดวิดออนสตีนได้ออกมายืนยันในราคานี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งทางเจลูกา ดิมาซิโอ tier 2จากสกายอิตาเลียได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาตาลันตาต้องการข้อสรุปดีลรามุส ฮอยลุนให้ได้ภายในช่วงสุดสัปดาห์นี้ แม้แต่ปารีสแซงต์แชร์แมนต้องการค่าตัวฮอยลุนและพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยที่มากกว่า แต่ตัวนักเตะเองยืนยันชัดเจนแล้วว่าเลือกแมนยูไนเต็ดเป็นอันดับแรก จอห์น เพอร์ซี่ของเทเลกราฟได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังเจรจากันอยู่เรื่องสัญญายืมตัวดีนเฮนเดอร์สันพร้อมเงื่อนไขการซื้อขาดหลังหมดสัญญา ต่างจากกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่าฟอเรสต์จ่อจะบรรลุข้อตกลงซื้อขาดเฮนเดอร์สันจากปีศาจแดง เจมส์ ดักเกอร์นักข่าวของเทเลกราฟได้รายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ติดต่อหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อขอซื้อตัวสกอตต์แม็กทูมิเน่ไปร่วมทีมแล้ว โดยแมนยูจะปล่อยเมื่อได้ค่าตัว 45 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะจ่ายดีลนี้ เพราะคอนเนอร์กาลาเกอร์ปฏิเสธย้ายไปเวสต์แฮมและต้องการอยู่กับเชลซีต่อไป สปอนนิชิอาเน็กซ์สื่อในญี่ปุ่นได้รายงานว่าชีออนซูซูกิผู้รักษาประตูของอูเรวะเรสไดมอนด์ปฏิเสธการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วโดยให้เหตุผลที่ว่าเจ้าตัวอยากได้รับโอกาสการลงสนามอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเอง มามูดเอลเบลตาติเอเย่นของโซฟิยานอัมราบรัชกองกลางของฟิออเรติน่าเปิดเผยว่ามีหลายสโมสรแสดงความสนใจอยากได้ตัวนักเตะคนนี้ไปครอบครองซึ่งอัมราบรัชเองเพิ่งกลับมาจากการรายงานตัวซ้อมกับม่วงมหาการเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาและยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ ทางเอลเบลตาติได้เปิดเผยว่ามีหลายสโมสรที่สนใจในตัวของโซฟิยานนะตอนนี้มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจอย่างเหมาะสมเขายังคงเป็นนักเตะของฟิออเรติน่าเหมือนเดิมและยังไปรายงานตัวกับฟิออเรติน่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หากมีสิ่งที่น่าสนใจโผล่ขึ้นมาโซฟิยานก็เปิดกว้างกับเรื่องนั้นฟิออเรติน่าก็เช่นกันมีอยู่ 2-3 สโมสรที่เขาเปิดรับและเมื่อโดนถามว่าการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้หรือไม่เขาก็ตอบว่าเราก็คาดว่าจะเป็นแบบนั้นนะ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆเพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดงและหากเพื่อนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ